สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหมอง ทุกบอลทุกมุมทุกแก่ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับเนาะที่กำลังติดตามรับชมคลิปของอนันต์ทั่วครับ มื้อนี้เดินทางมา เอ ดี Farm ครับพิกัดครับ บ้านหนองกับ ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้อง อยู่นี่เสื้อใจมั่นใจได้เด้อครับ เด้อ เรื่องพ่อพันธุ์ครับ หาพ่อพันธุ์ละรอ เอามื้อนี้มีสายแฟนตาซีให้พี่น้องได้เบิ่งครับเป็นพ่อพันธุ์ครับ พี่น้องอยากได้สายแฟนตาซีรอๆคุณคุณนิสัยดีๆครับอ่ะมื้อนี้ไม่ให้เบิ่งนะครับเนาะ ครับ สำหรับ เอ ดี Farm ครับรับประกัน ทุกตัวนะครับ ทุกแผลหนึ่งเดือน ส่งฟรีครับส่งฟรี บ่มีการเก็บเงินก่อนครับ ไปเก็บเงินอยู่หน้าคอกด้วยครับเด้อนี่คือ เอ ดี Farm ครับสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็ พี่น้องมั่นใจได้นะครับเนาะบ่มีการโกง กันเกิดขึ้นนะครับ พี่น้องคันงัวบ่ตรงปกบ่ต้องรับครับ เอ ดี Farm รับประกันให้เด้อครับ งัวตัวใดบ่ตรงปกสั่งบ่ตรงปก อย่าเพิ่มมาลงรถครับนี่คือ เอ ดี Farm นะครับเนาะนี่ครับพอพันละลองสิครับมีอยู่นี่ครับมีอยู่นี่มีเห็นอยู่นี่นะครับเนาะ จังสี่ครับนี่บ่ฮู้ว่าพอได้ราคาเท่าไหร่เอาสิพาอะไรเบิ่งราคานะครับนี่นี่จังสั่นนะครับเนาะ ตัวนี้ก็งัว เริ่มสิขาดตลาดได้ครับพี่น้องงัวละลองงามๆเริ่มจะขาดตลาดเพราะเวียดนาม กวนซื้อไปหลายครับทางเวียดนามทางเขมรนี่ กวนซื้อไปหลายนะครับเนาะ เอาราคานี่ก็จะถ้าเป็นงัวงามงัวแบบนี้ก็ น่าจะขยับขึ้นเนาะพี่น้องเนาะน่าจะขยับขึ้นด้วยครับเนาะพี่น้องสามารถเข้าไปเช็คไปสอบถามในสนามเลยนะครับเนาะเอาสิบห้าอะไรเบิ่งราคาครับ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาพบพอกันที่เก่ามื้อนี้โอ้มื้อนี้ร้อยหลีหน่อยเนาะ
ครับ ครับ เหมือนง่วงว่าหลายทำพี่มีจักโตแปดโต
มีมีแปดเบอร์
แม่มันหาของงามมาได้ไหมครับมันเบิดหรอของงาม
อ๋อ ให้ว่าน่าจะขาดตลาด
ของงามอะมันขาดตลาดพี่แต่ง่วหลายแต่ง่วห่างๆนะครับ
เออ แต่ว่างัวหลายอยู่แต่มันหันบ่มีรอๆงามเนาะ
แม่นมีแต่ง่วไอ้ที่เอาไปคุณไหม
อ่า เอามื้อนี้มี ช่องทางการติดต่อครับผมอยากได้
อ่าเบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกหนึ่งสองสองแปดหนึ่งหกเก้าห้า
อืม
ไอดีไลน์กับเบอร์นี้เลยครับผม
ครับโทรมาเลย
เฟซกับแอดธวัชชัยครับ
นี่
อ่า
เอาพี่น้องอยากได้การรับประกันจังแจ้งไว้เนาะ
อ่ารับประกันกันหนึ่งเดือนเต็มครับทุกแผลครับผม
หนึ่งเดือนเต็ม การส่งส่งฟรีทั่วภาคอีสาน
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานไม่มีมัดจำ
ไม่มีมัดจำได้พี่น้องเด้อคันมีมัดจำบ่แม่นฟาร์มนี่
ครับ
เนาะได้ไล่จากทางไหนครับมัน
เอาตัวไหนดีก่อนพี่ เอาตัวนี้แม่ลูกก่อนบ่
ไอ เอาเอาเอารอก่อนเนาะ
ครับเอาแม่ลูกก่อนก็ได้
เอาชุดแม่ลูกก่อนเบอร์ที่หนึ่งครับให้เป็นเบอร์ที่หนึ่งครับมันนี่ชุดแม่ลูกลูกผูด้วยครับเด้อ
ครับ
ลูกก็ยังเป็นพ่อพันธุ์ได้ครับสายแฟนตาซีนี่โอ้พี่น้อง
ของแปลก
ของแปลกโดนๆพ่อกันทีนึง
ครับ อืม
บ่ใครพ่อเด้ ผม
ผมว่ามันหนามันรอแล้วมันงามดีไหมพี่สำหรับ
อ่า แล้วก็ผมทายงัวมานี่ก็บ่ใครเห็นนะครับ
เรามันมันไล่หนามมันไล่ได้ถึงมันไล่ตัว
แม่น ผมเห็นทีเดียวแต่ผมไปทายอีกแต่หาหกปีเห็นที่เดียวครับ ตัวผู้สายแฟนตาซีนี่แต่ว่าคนญาติกัน
อืมแม่น
อ๋อพี่น้องอยากได้พ่อพันธุ์ดีๆอันนี้จักเดือนครับนี่
อันนี้หัวโลนธรรมชาติเลยพี่
แม่น
ครับ
โลนธรรมชาติ
ตัวนี้เป็นลูกซีไว้หนึ่งสามสามครับผม
เป็นลูกไส้ซีใบหนึ่งสามสามครับเกิดกับแม่สูงหลายไปเลยครับ
ครับ แม่ก็สูงร้อยสี่สิบห้าขึ้นนะพี่
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าขึ้น
แม่กับผสมมาได้ครับ ผสม
ผสมยัง
ผสมได้เกือบสองเดือนแล้วครับพี่
อ๋อเกือบเกือบสองเดือน
ครับตัวนี้ผสมลูกไอ้ในท้องนี่ผสมกับช็อกโกแลตครับ
ผสมช็อกโกแลตไว้
ครับ
ลูกตัวไหนครับเห็นอยู่นี่
ตัวนี้ตัวตัวแรกครับพี่
โอ้ตัวแรกเลยบ่
ในท้องนี่ตัวที่สอง
<coughs> อ่ะพี่น้องเป็นลูกแรกซ้ำได้นี่ ราคาเท่าไหร่ครับบัตร
เอา สามหมื่นครับ
สามหมื่น
หรือว่าแยกก็ได้
เอาพี่น้องเด้อ ราคาสามหมื่นขั้นพี่น้องสิเอาตัวพอเออ
เอาแต่แม่ก็ได้
เอาตาตัวผู้เนี่ยก็อยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์
ครับ
ก็แยกให้
แมน
ราคาค่อยคุยกันเอา
แมนครับแมน
หรือเสาตะเมีย
แมนครับ
พันสี่สองเดือนแล้วเนาะ
แมนครับ
โอ้แม่งามเลยครับเนี่ย
งัวบ้านนะครับตัวนี้
โอ้โค่นหางเครื่องดำ นมดีเล็บคอนี่ถือว่างามครับ เอาผมสิมาเบื้องด้านมันแจ้งนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ
ถ้าแยกกะ แม่สิบเจ็ด
แม่สิบเจ็ด
ลูกกะตัวใดล่ะ
ลูกกับสิบ สิบห้าดิ
สิบสามหรือสิบสี่
เอาประมาณนี้
ครับประมาณนี้
จะคอยโทรมาคุยกันเนาะ
แมนแมน
เพราะราคาร่วมน่ะมันอยู่ที่ เท่าไหร่ก่อน
สามครับ
สามหมื่นเนาะ
ครับ
อันราคาสามหมื่นนี่บ่แม่นเอาเลยเด้
ต่อได้อีกครับผม
ต่อได้อีก สามหมื่นนี่พี่น้องยังต่อได้อีกเด้ครับต่อได้อีกแล้วก็ส่งให้พี่น้องฟรีทางภาคอีสานเฮาเด้อครับเด้อ แล้วก็เงินทองนี่ไปเก็บเอาอยู่เฮียนอยู่ซ่าน
ครับ
งัวหอดเฮียนหอดซ่านหอดคอกหอดแคเรายังคอยจ่ายเงินกัน
ครับ
ขั้นไปหอดล่ะเบิ่งบ่คือได้นี่ก็บ่ต้องเอาเด้อครับเด้อบ่ต้องเอาลงรถ
เบิ่งหนารอแห้งครับ
เนี่ย คันเอาลงรถแล้วขี้คร้านเอาขึ้นใหม่เนาะ
แมนครับ
คันว่าโอ้ยมันคือบ่คือใน วิดีโอแท้ว่าซั่นบ่ต้องเอาลงรถเด้อครับเด้อบ่เป็นหยังครับ
อ่า
นี่คือ การชั่วของทางฟาร์มเนาะ
ครับเบิ่ง งามคัก
โอ้รอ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 
หายากได้พี่ผมว่า
บ่บ่มีเลยล่ะ
ของแปลกเลย
มันได้มาแต่ไสเลยคือดีคืองามมันขึ้น โอ้ให้หำกันเสมอดีเนาะ
ครับ
บัดนี้นิสัยมันดีแม่นี่แม่
ครับมักหยอกคน
ว่าแต่คนย่างกายนี่ย่างมาดมเลยครับเนี่ยคุณโอ้รออีหลีครับเนี่ย โอ้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ พ่อพันธุ์คุ้มฝอกคุ้มฝูง
ของของแปลกอะพี่ผมว่า
แต่ว่าขึ้นขันมันใหญ่ขึ้นมากขึ้นรถหาทับนี่คนสิมักอยู่เด้
แม่นเรา
เพราะสีมันแบบนี้สีงาม
เราน้ำมันร้อนแล้วไหมพี่หัวหล่นธรรมชาติพร้อม
อ่า ขาก็งามข้อก็หนาลำตัวก็ดี โอ้สามหมื่น
ครับ
ต่อรองได้เอาพี่น้องเบอร์ที่หนึ่งเนาะ
ต่อรองได้ ครับ
แม่ก็ร้อยสี่สิบห้าบวกพอแล้วครับ
ครับ
แม่ก็ส่งนี่แหละงาม เอาเบิ้งงัวแม่ให้เหมือนรถเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สองหัวโลนหัวหลุนเป็นงัวสาวบ่ครับ
อันนี้งัวผ่านลูกมาต้นหนึ่งครับผม
พาลูกมาหนึ่งโต
แยกแยกลูกออก
ความสูง
ร้อยหาครับผม
เห็น ร้อยห้าสิบนี่ครับ สิหาใส่ยังไงแบบนี้ล่ะเมืองไทย ร้อยห้าสิบด้วยครับเด้อความสูงของเครื่องดำนมดีนมหัวนมก็ดำตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้กับผสมแล้วได้พี่ได้สามสิบกว่ามือแล้วครับ
ตัวนี้ผ่านรอบนึงแล้ว
แม่นลูกมันเป็นตัวแม่แยกออก แยกขายออก
อ่า บันนี้เปิดราคาอะไรไหมครับนี่เบอร์สอง
เอาสองหมื่น สองครับพี่
สองหมื่นสอง
ครับ
อ่าพี่น้อง สองหมื่นสองเด้อคันผู้ใดมักอ่าประเภทใส่ใหญ่ๆโครงสร้างใหญ่ๆนี่
ร้อย ร้อยห้าอู้ร้อยห้า ร้อยห้าหาผมว่าน่าจะได้พี่
ความสูงเนาะ
แมน
ร้อยห้าสิบห้า
มันใหญ่กว่าบักนี่มันสูงกว่าบักผูนใหญ่นี่ไหม
เออบ้านนี้เพิ่นเป็นกระทบเลยเนาะ
แมนครับน่า
น่าจะกระทบอยู่ดอกเพราะว่าหูมันยาวๆ
ครับหูมัน ครับ
พอเป็นบามันแม่น่าจะเป็นบาฮินดูเนาะ
แมนแต่หลวมอ่ะบ้ามันเด้
นี่ โอ้
ดูเขาอ่ะ
ทับบามันได้บามันแหละครับแต่ว่าโครงสร้างใหญ่สิมันดีครับนี่
ร้อยห้าสิบห้า
ถ้าพอจังไดมันก็น่าจะได้ได้ได้ตัวใหญ่ นี่ครับ เปิดไปสองหมื่นสองครับ สองหมื่นสองต่อเอาได้เพียงเด้ออยากได้งัวใหญ่งัวใหญ่งัวยาวงัวสูง
อู้ ถามมันอ้วนไปนี่ใหญ่เลยพี่
อู้
ใหญ่แห้ง
ใหญ่เหลียว
กระดูกแข้งขามันใหญ่ไหมครับมึง
เออ อันนี้ถือว่าเพิ่นจอยเนาะ
ครับ
คุณนะอือใหญ่ครับ ต่อรองได้กับส่งฟรีภาคอีสานตัวภาคอีสานนะครับเนาะ
แมนครับ
นี่ครับ ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตก ส่งให้คือกันเด้อพี่น้องเด้อ
เบิร์ดครับ
แต่ว่าก็
บ่ส่งแต่ปัตตานี
แค่คารถซอยกัน
แมนครับผม
บ่ส่งแต่ปัตตานีครับเพราะว่ามันวุ่นวายอยู่ทางนั้นเนาะ
แมนครับ แมนมันเราคนรถคนรถบ่กล้าไปนำ
เฮาก็บ่กล้าไป กับฟังทางเขมรหมดแล้วครับช่วงนี้เพิ่นไปดอก <laughs> สิขาแต่กันอยู่เดี๋ยวนี้
ครับเอาบักผูใหญ่เลยไปนี่
เอา ไปไล่ทางภูครับบาดเนี่ย
ครับ
มาไล่ทาง งัวผูโอ้รอคือเก่าเด้อครับเด้อ
นี่ครับเอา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 เลยพี่เอาเอาตัวใหญ่นี่ก็ได้ครับตัวใหญ่นี่
เอาบักไงก่อนเนาะ
อ่าบักใหญ่ก่อนเลย
เอาบักไงนี่
เป็นลูก วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับผม
ลูกไส้ของ วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกอายุจักเดือนครับ
อายุสองปี หกเดือนครับรับประกันผสม
สอง สองปีหกเดือนเอาทับได้แล้วตัวนี้
แม่นครับผม
ความสูงครับ
คือชิบหายเลยครับ
ความสูง
ความสูงร้อยห้าสิบสามครับผม
วัดอยู่ไทยเด้อครับเด้อร้อยห้าสิบสามเด้อครับวัดอยู่ไทยเนี่ยโอ้ขาใหญ่ดีตัวเนาะ
แม่นครับ
ยืนกังกะดีแท้วะเพิ่นนี่แม่
คือคักเอาวะนี่
ยืนอวด ผู้สาวตัวนี้ป้าดให้หำ ให้หำย้อนโอนต้นนะครับน้ำนี่มันจะได้เครื่องคู่ผลตีแต่ละเที่ยเนี่ย นอกนี่ปันภูเขาครับพี่น้อง
รถแห้งครับ
โอ้หนาใหญ่ สีออกแดงๆค่ำๆเด้อครับส่วนเนี่ย
แดงงามเลยครับ
ส่วนทองออกสีนวลๆจักหน่อย
ครับ
ข้อหนาหนาใหญ่ ไข่หำกับใหญ่เล็บนี่ดีเนาะ
ครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
เอาสี่หมื่น หกพันครับพี่
สี่หมื่นหกพันอ้าวพี่น้อง
งัวทับด้วยครับพี่
คือตัวนี้ก็เอาไปขึ้นรถหาทับเลย
ครับงัวทับด้วยครับมันแม่นงัวเดือ
อืม คือเอาไปนี่หาเงินได้เด้พี่น้อง เสาละ สามสี่ตัวนี่สบายเลยเนาะ
งามไหมคือว่างามเลยครับ แล้วมันยังนุ่มๆอยู่ครับ
ตัวละพันกับสี่หาพันผลละครับเสาหนึ่ง ตอนแรกอีกเอาแรกอีกสองสามตัว
ครับ ทรงงาม
เสาละเจ็ดแปดพันมือละหาหกพันนี่โอ้เอาลงไปเนาะ
แม่น แม่นครับ
เป็นงูหาเงินครับพี่น้องเปิดไปเลยค่าสี่หมื่นต่อรองได้
ใส่กำลังพอดีเลยเนาะพี่ใหญ่แห้งหลายชาวบ้านกับบ่กล้า
อืม ขึ้นใจหลายขันไทยบ้านซุมือนี่หลายตาเลี้ยงงัว
ไอ้บ่บ่ใหญ่ปานใดย้านงัวหลังหัก
ไทย หรืองัวไทยผสมบามันมันก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะ
ครับ
บางโต อ่ะสำนีพอดี
พอดีงามใหญ่
ขันงัวใหม่
คือคักพี่เอาไว้นะผมเอาไว้กับบักผูนี่มันแล่นโค้งบักผูนี่
งัวใหม่เป็นตา <laughs> ตัวเนี้ย
ครับ
เออแสดงว่ามันก็เป็นบ้ากามอีกตัวนึงเนาะ งัวคึกเป็นงัว มักเชิงมักทับอีกตัวนึงนี่โอ้ทางามเลยครับนี่สี่หมื่นต่อรองได้ อ่าเบอร์ที่สามพอพันขนาดใหญ่เนาะ เนาะ เอาโทรมาครับโทรมาเดี๋ยวนี้รอๆไปหาทับเนาะครับเนาะ ต่อมาเอาตัวนี้แล้วเนาะ
ครับ
เอาตัวนี้อีกเฮ้ยตัวนี้ครับบาดนี้เบอร์ที่สี่ครับ ท้ายนี่หนาเป็นหนาเลยครับท้ายบาดนี้ขานี่ปานเสาปูนหนาแปด คอนี่ถือว่าใช้ได้เล็บงาม องศาดี เอาอยู่หลายไปเลยครับเพื่อนเนี่ย
ตัวนี้ลูกเป็นลูกของพารวยครับผม
ลูกเจ้าพารวย
อ่าอายุก็ไอ
เอา
สิบสามเดือนครับผม
ลูกเจ้าพารวยอายุสิบสามเดือน
ครับ
หมังหน่อยอยู่พันพ่อทับแล้วครับ
สูงร้อยสี่สิบครับผม
ปีนาเนี่ยทับแท้
อืม
ก้มสูงร้อยสี่สิบเพื่อนนี่ก็ขาตรงนอกตั้ง
กระดูกใหญ่แห้งพี่
อ่าดูใหญ่ส่งส่งใหญ่ดูใหญ่ตาใหญ่หัวก็ใหญ่ดีเนาะ
ครับ
โอ้ รอรอครับ ส่งนี่หายากได้พี่น้องเด้อต่อจากนี้ไป อันนี้ทางฟาร์มหามาเดือนหนึ่งแล้วได้นี่ <laughs> หลังจากท้ายทำงวดก่อนมาเนี่ยเพิ่งหาได้ครับเพราะว่า
อืมก้อนกับเบิดเลยครับที่งูโผล่หลายๆล่ะ
เออ งวดก่อนงวดผูหลายเหมือนเลยติโอ้แสดงว่าคนเล่นหลายเนาะ
<laughs> ที่ว่า
มันเป็นยังไงหายากง่วงงามๆนี่
ตั้งว่า มันคือว่าเนาะเฮามักเขาก็ต้องมักคือเฮาผมคิดว่าเด้
อืมอืม บ้านนี้
คนซื้อก็หลายนำครับ
เวียดนามมันกับปกติขันงามแบบนี้
โอ้เวียดนามให้ราคาดีกว่าไทยอีก
โอ
แล้วคน้คนคนคนขายนี่บ่ง้อไทยพร้อมนะครับ
เพิ่นขายเขาบงอเขาเลย
เพราะว่าเวียดนามให้ราคาดีกว่า
โอ้
ตัวเขาให้สามหมื่นเวียดนามไปให้สามหมื่นเอ็ดจังซี่
อืมให้มันมันให้ขี้เขาเลย
เขาก็ขายแล้ว ครับให้ขี่เลย
แสดงว่างัว เริ่มเริ่มอืดแล้วเนาะ
แม่น
งัวงามเนาะ
ครับงัวงาม
บัดนี้ตัวนี้เปิดราคาหลายปานใด
ตัวนี้เอาสามหมื่นสองครับผม
สามหมื่นสอง
ครับ
สามหมื่นสองนี่พี่น้องห้องไว้ซื้อดอกต่อรองได้เด้องัวตัวนี้ขาใหญ่เด้อครับเด้อ ขาใหญ่กล้ามเนื้อดีนอกตั้งหลังตรง นะครับกล้ามเนื้อนี่ออกมาเป็นมัดเป็นมัดนะครับบรรทายเปิดตูนุ่นสวดครับขานี่ปันเสาปูนหนาแปดพี่น้อง เมืองโค่นหางเมืองดากเปิดเปิดตุ้นตูนนุ่นนะครับตัวนี้ ไปเป็นพอพันธุ์เหมาะขนาดเลยไปคุ้มฝอกคุ้มฝูงเลยเนาะ
แม่น แม่นครับ
นี่คือเบอร์ที่สี่ครับ
แม่น
งัวหอดคอกจะคอยจ่ายเงินนะครับเด้อ
จังจ่ายเงินครับ
แล้วก็บ่มีมัดจงมัดจำให้วุ่นวายครับอยู่นี่สำหรับ
แม่นครับ
เอ ดี Farm คันเอาเงินมาจำพร้อมบ่แม่น เอ ดี Farm ครับมัดจำแต่ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกอันนี้ให้มัดจำอยู่ แต่ภาคอีสานเฮาฟรี
ฟรีหอดคอกเช็คงัวจังจ่ายเงิน
อืม
มันแมนโตที่
อันงัวบ่คือตัวนี้บ่ต้องรับ
อ่ามันแมนโตที่ข่อยเอาบ่ครับ
อืม นี่คือเบอร์ที่สี่ ไปเบิ่งเบอร์ที่ห้าครับไรมาตะรอรอรอหน่อยครับบัดนี้
อืมรอหน่อย
เบอร์ที่ห้ารอเล็กแหม เนื้อหนังมังสาวมาตะไซกระดอกกระเดียเจสีครับสีเป็นสีเลยครับ กายแดง
ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับผม
กายแดงเป็นหน่วยเป็นเม็ดมะขามนะครับเด้อตัวเนี้ย
แมนครับ
แดงเม็ดมะขามแดงซ้ำๆลูกไส้ของ
ช็อกโกแลตครับ
ช็อกโกแลตขึ้นซื้อหรือซ่าอยู่แล้วครับเรื่องเรื่องสีช็อกโกแลตนี่เนาะ
อายุสิบเดือนครับผม
อายุสิบเดือน
ครับสูงร้อยสามสิบ
สูงร้อยสามสิบ
ครับ
พ้นหางบรรทายหนาตึ๊บไข่หำดำปื้อปื้อ คอแข้งขาดีเล็บ ใส่ได้ องศางาม อื
บ่แดงแต่แขว
ม
แต่เฮ็ดเขาไว้โอ้ยางคักเลยตัวนี้
<laughs> ลึกได้ลึก ได้ลึกได้หนานี่แหละครับนี่แหละทรงนี่แหละได้ลึกได้หนา ราคาเท่าไหร่ครับเบอร์ที่ห้า
สองหมื่นสองหมื่นห้าครับพี่
สองหมื่นห้าได้ครับเด้อที่เบอร์ที่ห้านะ
ครับ
สองหมื่นห้าพันเบิ่งงามลางครับโอ้ยเงาสิเนาะ เงาอาดลาดเด้อครับเด้อนี่ แดงเม็ดมะขามขอบตาดำขอบหูดำครับหน้าขามีดำครับพี่น้อง นี่เบิ่งไกลๆจักหน่อย สองหมื่นห้าไม่ เอาไปผูกไว้แดงซ้ำข้างเนาะ
อนาคตใกล้ครับตัวนี้เกิดจากแม่สูงร้อยห้าสิบกว่า
ตัวนี้ลำได้เงา ได้ลึกได้หนา
ครับ
อันแม่นเอาเพชรเนื้อนี่โอ้ได้หลายครับ เนาะ
สีกระแดงครับ
อันนี้เป็นงัวพ่อพันธุ์นะครับผมว่าผมเปรียบเทียบใส่เนื้อซื้อ
แมน
แต่ว่าตัวเพิ่นเนี่ยเป็นพ่อพันธุ์นะครับเด้อ ราคาพ่อพันธุ์ครับราคานี่ครับราคาเนื้อบ่หลายปานนี้เนาะ
แมนครับ
อืม กับมันรอมันงามนี่ครับก็สิได้เป็นพ่อพันธุ์เนาะ นี่ครับคัน หมูบ่งามก็สิเป็นไปเป็นเนื้อเป็นเนื้อไปแต่ว่าเวียดนามมันบ่เกี่ยวเด้อครับนี่เนื้ออย่างเดียว
แมนครับ
<laughs> มันกวนซื้อไปหมดครับ
เราซื้อฮะเราซื้อราคาดีพร้อมมืดบนนี้แหละ
เอ่อสิราคาดีพร้อมก็จังเฮ็ดให้งัวบ้านเฮานี่สิหมดลงไปเรื่อยๆแล้วก็ราคาก็สิค่อยถูกไปเรื่อยๆเนาะ
ครับ
นี่แหละครับ ปัญหางัวมันถูกคืองัวมันหลายอยู่คันงัวน้อยลงจะได้ก็ขึ้นเนาะ
แมน
อืมเอาพี่น้องมีงัวก็ตุนๆหน่อยจักหน่อยก่อนเด้ออย่าเพิ่มปล่อยถิ่มไว้หลาย
ผมว่าของงามอ่ะ จังไดก็มีราคาสำหรับผมนะ
อืม แม่น
เราก็เลี้ยงของงามมันก็สบายใจนำครับ
คุ้ม
มันบ่เบื่อไหมผมว่า
เลี้ยงตัวนึงขายได้ซ้ำงัว บ่งามหาหกตัว
แมน
ก็แล้วแต่เงินพี่น้องอะเนาะ
ครับแต่ละคนมัก
แล้วแต่แล้วแต่คนมักแหละกับเงินเด้อพี่น้องเด้ออยู่กับเงินเฮาปัจจัยเฮานี่ล่ะ เฮาเงินบ่หลายเฮาก็ซื้องามบ่ได้เนาะ
แมนครับ
เอา ตามสภาพเด้อพี่น้องเนาะ ตามสภาพตามเงินเฮาเนาะเอาเบอร์ที่หกครับพอพันอีกบัดนี้ยาวอาลาดตัวนี้สีแดงจึ้งครึ่งครับบาทเนี่ย
ตัวนี้ลูกบัตซี่ครับคุณ
ลูกไผกว่า
บัตซี่ครับ
บัตซี่อ่าบัตซี่ก็เป็น
อายุหกเดือน
ก็เป็นงัวพอพันอ่า เดือนร้อยเนาะ
ครับ
นำเขาคือกัน อายุหกเดือน
ครับ
ความสูงครับ
ความสูงก็จะร้อยเท่าไรล่ะ
น่าจะยี่สิบชนนี่แหละเนาะ
ยี่สิบห้าน่าจะถึงครับยี่สิบห้าขึ้นนะครับ
เอา ยี่สิบบวกลบเนาะ เฮาเปิดต่ำๆไปก่อน
อ่าแมน
ให้พี่น้องไปวัดเอา
ครับ
บานนี้ลำตัวยาวครับข้อหนาหนาใหญ่เด้อเพิ่นนี่ขาตรงนอกกำลังสิตั้ง ลำได้ยาวเลยครับเด้อได้ยาวได้สวยอีกทรงหนึ่ง ตัวนี้เปิดไปราคาไดครับ
โอ้สองหมื่นเอ้ยหมอแมน หมื่นห้า
อ่ะเปิดไว้อยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันพี่น้องใช้ทายงามๆกกหางใหญ่ๆไฟหางอมลุ่มครับ งูหน่อยอยู่ด้วยครับเด้อไฟหางอาจจะบ่ทันถึงดินเนาะ
มีใบเบิร์ดสโตแล้วครับที่ว่ามานี่
อ่ะลูกพ่อใดพ่อใดที่บอกมานี่มีเอกสารให้เนาะ
ครับ
เปิดไปหนึ่งหมื่นห้าพันครับ พี่น้องมาก็ได้โทรสั่งจองเลย สั่งแล้วก็ส่งเลยครับ
ครับ
เงินทองไปเก็บกันเอาปลายทางต่อได้เลยครับต่อได้สุดโตด้วยครับเด้อ นี่ครับประเภทหาพ่อพันธุ์นี่พี่น้องไว้ใจได้ครับเอดีฟาร์มครับ อยากมาเล่นอยู่เฮียนอยู่ซ่านอยู่คอกอยู่แคกับมาเนาะ
ครับยินดีต้อนรับ
บ้าน น้องกับ
ครับ
ตำบลหนองใหญ่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์จับพิกัดมาเลยครับ มาดูมาข้ามมาบายเอาได้อพี่น้องเด้อ มาเห็นโดยตาจริงเนาะตาเนื้อเจ้าของจริงๆนี่ รับรองว่าอยากได้แท้ผมว่า เพราะว่าคัดมาแต่ละเทียนี่บ่มีห่างครับ ต่อไปครับบัดนี้
ตัวถ่ายครับตัวพูด
ตัวสุดท้ายครับเอา มามาครับยาวๆมาเลยนะครับพี่น้องเนาะ ตัวสุดท้ายนี่น้อยๆอยู่ตัวนี้ น้อยๆเงี้ยโอ้แต่ว่าเอาสี
ครับ ครับ
เอาสีมาอ้างเขาเลยตัวนี้ เนื้อหนังมังสากับพ่อในมีตรงใดเนาะ
ครับ
แต่ว่าเหลี่ยมทรงนี่ก็เขาทา ได้สีแดงนะครับเพิ่นเนี่ย เล่นสีอย่างเดียว พอเป็นงูน้อยอยู่เนาะ
ครับ
บ้านนี้อายุจักเดือนครับ
เจ็ดห้าเดือนครับพี่
เอาหาเดือน
ครับ
เอาหาเดือน พี่น้องครับตัวนี้น่าจะเบิ้งแล้วน่าเบิ้งจากน้ำเลี้ยงอยู่พันถึงปานใดเนาะ
แมนครับแมน
น้ำเลี้ยงสีบ่ทันดีปานใดหาเดือน อันพี่ใดน้ำเลี้ยงดีๆนะครับเด้อเลี้ยงดีๆคุณดีๆนี่ อาญาเด้ครับนี่เพิ่นนี่อาญาขึ้นมานี่สีแบบนี้นี่เว้ย ราคาไปอาลาบแล้วครับ นี่ ลูกพ่อใดนะครับ
ตัวนี้บรูไหมพี่
บ่ฮู้
ครับ
อันนี้มันในห้อยแผลเป็นอย่างน้อยนี่เนาะ
ว่าหนามันถือตัวนั้นส้นมั้งครับ
อ๋อถือกัน
ถือซุ่มใหญ่ไหมครับอาโต้ผูไหม
ถือไหมฮะส้นมันโอ้แกว่าจับแกแล้วล่ะ
ครับ แต่ก็ แมน
อันนี้พ่อมองได้ก็สิแกล้งพี่น้องไว้เด้อครับเด้อ
แมนครับแมน
นี่ขันเอาไปบ่แกล้งไว้ว่าเอ้า ตอนท้ายคือบ่ท้ายเบิ่งแน่นี่นี่นี่มีตำหนิหม่องนี้เด้อครับเด้อ
ครับ
ห้อยเขาส้นมันหรือบ่ซั่นก็ห้อยหาไม้ล่ะเอ้า
แมนครับ
เนี่ยห้อยไม้ต่ำมันล่ะเนี่ย แต่ว่าสีนี่บ่ต้องห่วงเนาะ
แดง แดงแป๊ดเลย
คันอ้วนขึ้นมานี่งามน้ำใต้น้ำล่างดีไข่หำดำพร้อมครับองศาเขาทา พอขาเล็บอ่ะก็ถือว่าใช้ได้เนาะ ราคาเท่าไหร่ครับหน่อยๆสิ
แปดพันพี่
แปดพันบาท
ครับ
นี่ครับตามสภาพตามราคาเนาะ
ครับ
แปดพันบาทพี่น้องในงวดพอพันครับเอาไปคุณเอาด้วยครับเด้อ
เอาไปคูณไว้
แปดพันบาทเนาะ
ใหญ่มากอะมีแต่กำไรอะครับงวดอย่างสิมันใหญ่ไปหนา
ครับใหญ่มาก มีกำไรอยู่แล้วครับเพราะต้นทุนมันต่ำ ครับมื้อนี้เอดีฟาร์มครับเด็ดๆเลยครับมื้อนี้ ชุดแม่ลูก
ครับ
คุณ สายแฟนตาซีอย่าพลาดด้วยครับพี่น้อง เบิ่งอยู่
ผมลอง
ผมว่าคู่นี่แหละอาลาดก้อนหมู
แมน
แต่ผมก็มักครับ มันลอยดีครับลอยแล้วก็คุ้นเชื่องอีหลีเลยครับเนี่ยเป็นตาบายเล่นนี่อุ้ยซื้อไป งามครับเนี่ยร้อยหลีครับผมนะหายากเลยครับ แบบเนี้ย
ไล่เบิดโตเนาะ
อ่าแต่ผมทายง่วมากเพิ่งเห็นครับ สำหรับเพจผูด้วยครับเพจแม่เห็นดูอยู่ เอา จังค่อยพอกันคลิปหน้าคลิปไหมเนาะ
ครับ
คลิปนี้ผมมานั่นทัวร์ เอ ดี ฟาร์มสวัสดีครับ
สวัสดีครับ